สวัสดีครับ วันนี้ Peneak_Channel พาเพื่อนทุกคนนะครับ มาอยู่ที่ตลาดบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณถนนเส้น หอนาฬิกาวงเวียนช้างนะครับ ก็คือมุ่งหน้าจากหอนาฬิกาบ้านโป่งนะครับ แล้วก็ดิ่งตรงขึ้นมาทางวงเวียนช้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ เพื่อนดูนะครับ นี่ผมให้เพื่อนดู แถวที่ยืนรออยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่บริเวณร้านเขานะเดี๋ยวจะพาเพื่อนเข้าไปชมว่าเป็นร้านอะไรนะครับ ดูสิครับ แถวยาวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกับผมเลยนะครับ ว่าเป็นร้านอะไรผมพาเพื่อนๆไปดูเลยครับ
เรื่องอะไรเลย
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชาญชัยบูรณคุณครับ
ชาญชัยพี่ชาญชัย
ครับ
อันนี้เป็นร้านของคุณพี่หรือร้านของคุณแม่ครับ
ร้านของคุณแม่ครับ
ร้านคุณแม่ครับ ตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่ใช่ไหมครับเลยมาสับแทน
ใช่ครับ คุณแม่ไม่อยู่วันนี้เลยมาสับแทน
มาสับแทนครับนี่วันนี้มีมือสับแทนนะครับ ทุกทีที่ผมมาทานจะเป็นคุณแม่นะครับ ยืนสับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆ Peneak_Channel นะครับ มารับชมร้านข้าวมันไก่ร้านนี้ชื่ออะไรนะพี่
ข้าวมันไก่ไหหลำเจ๊จรูณครับ
ข้าวมันไก่ไหหลำเจ๊จรูณ
เจ๊จรูณ ครับ
นะครับ ข้าวมันไก่ไหหลำเจ๊จรูณนะครับ อยู่ที่ตรงบ้านโป่งนะครับ นี่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ วันนี้ผมพามาร้านเด็ดร้านดังอีกหนึ่งร้านครับ ไก่เนื้อเน้นๆเลยผมเห็นโอ้โห ดูว่าเต็มตู้เนี่ยครับ นี่ เนื้อเน้นๆเลยครับ อันนี้เดี๋ยวมีเติมอีกไหมครับ
นี่ครับ
มีเติมตลอดใช่ไหมครับโอ้โห ดูครับนี่แล้วลูกค้านะบอกเลยว่าสุดยอดครับลูกค้ายืนเข้าแถวแบบยาวเลยอะ ยืนเข้าแถวยาวมากครับตอนนี้ แล้วสับกันแบบว่าไม่ต้องทุบอะเนี่ยสับกันแบบนี้เลยนะเป็นชิ้นหนาๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ โอ้โหเพื่อนๆเพื่อนๆชมได้เลย ครับผมบอกเลยว่าร้านนี้หนึ่งร้านเด็ดเลยใครมาตลาดบ้านโป่งนะครับ จะต้องได้มาชิมร้านนี้เลยนะครับ อันนี้เราเปิดขายตั้งกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
7 โมงถึง2 โมงบ่าย 2 โมงครับ
7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงนะครับนี่7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงนะครับเพื่อนๆใครที่จะมาแวะบ้านโป่งนะครับแวะเข้ามาทานข้าวมันไก่ก่อนนะครับนี่7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงนะครับ ครับแล้วที่ผมเห็นนะครับก็มีบริการส่งของ LINE MAN ด้วยนะครับนี่ มี LINE MAN ด้วยนะครับเอาวันนี้ LINE MAN ปิดนะครับวันอาทิตย์ เปิดเหรออ๋อป้ายมันปิด <laughs> โอเคครับวันนี้ LINE MAN เปิดนะครับเนี่ยครับ7 โมงเช้าถึง2 โมงครับผม เนี่ย ครับก็นี่ลูกค้าจะเข้าแถวแบบนี้เลยครับลูกค้ายืนแบบโอ้โห ลูกค้าก็รอยาวมากเลยครับตอนนี้ลูกค้ารอคิว ครับวันนี้ทุกท่านดูนะครับ <laughs> ว่าผมพาท่านมาอยู่ที่ตลาดบ้านโป่งนะตลาดบ้านโป่งอันนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณสัก8 โมงนะครับตอนนี้วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะทุกทีวันจันทร์วันอะไรก็จะแถวยาวแบบนี้นะแต่วันอาทิตย์ก็จะเป็น วันหยุดนะครับของคนหลายคนที่จะได้มาทานข้าวมันไก่กันนะครับนี่ร้านนี้ก็เป็นร้านอีกหนึ่งร้านดังของบ้านโป่งนะครับ ข้าวมันไก่ ไหหลำนะครับนี่ตลาดบ้านโป่งนะครับก็ถ้าใครซื้อกลับบ้านก็จะต้องเข้าคิวแบบนี้นะครับนี่ดู เข้าคิวกันยาวๆไปนะครับ บางทีก็ที่ผมเคยมาเจอก็ยาว ยาวยังก็มียาวไปยันนี่ก็มีนะครับนี่ อันนี้ก็ โอ้โห ขายดีไม่ต้องบอกเลยว่าผมมาบ้านโป่งอะไรผมต้องแวะมาทานนะครับเนี่ยร้านนี้เป็นร้านดัง ก็ต้องยืนเข้าคิวกันแบบนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะไม่ใช่สั่งทีห่อเดียวบางทีเข้าสั่งกันที 4-5 ห่อนะครับแล้วก็ที่นี่ก็มีบริการ LINE MAN ด้วยนะครับ นี่ครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆ มารับชม มันไก่เจ้าดัง จะเป็นเบอร์โทรนะ มีรับออกนอกสถานที่ด้วยนะครับนี่ จัดนอกสถานที่ด้วยนะครับนี่ ก็รับตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับถ้าใครอยากที่จะติดต่อออกนอกสถานที่นะครับก็ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ คุณพี่รับนอกงานนอกสถานที่ด้วยเหรอครับ
ตอนนี้ไม่รับครับ
ตอนนี้ไม่รับแล้วอ๋อตอนนี้ไม่รับแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่รับแล้ว
เมื่อก่อนก็ยังรับอยู่ใช่ไหมครับ
รับอยู่
ตอนนี้ไม่รับแล้วนะครับ ที่เนี่ยครับจุดเด่นเขาคือไก่เขาไม่ต้องทุบนะครับไก่ก็สับกันแบบชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ครับผมมาประจำที่มาเองประจำผมจะสั่งอะไรบ้างสั่งปนเครื่องในพิเศษปนเครื่องในผมชอบมากพิเศษปนเครื่องในที่นี่โอ้มีไก่กรอบด้วยนะครับนี่มีไก่กรอบด้วย
น้องหมานะ
ข้างใน
ตอนนี้ปัจจุบันราคาที่เท่าไหร่อ่ะพี่
40 บาทกับ50 บาทธรรมดา 40พิเศษ 50
ก็คือ ธรรมดา 40พิเศษ50นะครับอ๋อ
ครับ
นี่ครับ
อันนี้
ชมกันยาวๆไปครับชมดูนี่
มันก็มีข้างในด้วย
มีนั่งทานที่ร้านนะครับก็จะมีบริการน้ำนะมีน้ำชงน้ำอะไรก็มีนะครับ หมูสะเต๊ะมีหมดนะครับใครมาแวะชิมที่ร้านจะมีบริการ หลายอย่างเลยนะครับที่ร้านนี้นะครับมานั่งได้เลย โอ้ยครับดูชิ้นดิโอ้โห เห็นชิ้นแล้ว ให้อย่างเยอะเลยครับนี่ อย่างนี้คือพิเศษเหรอครับ
พิเศษครับ
เนี่ยครับเนี่ยคือจานพิเศษนะดูดิ โอ้โหไก่โปะแทบไม่เห็นข้าวครับ ยอด แล้วน้ำจิ้มก็จะเป็นแบบมี2สูตรนะครับน้ำจิ้มที่ให้นี่เป็นน้ำจิ้มอะไรกันน้ำจิ้มอะไรครับ
เต้าเจี้ยวกับน้ำจิ้มขิงครับ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำจิ้มขิง
แล้วก็ น้ำจิ้มขิงอ๋อน้ำจิ้มขิงนะ
ครับ
เต้าเจี้ยวกับน้ำจิ้มขิงนะครับจะเป็นสูตรเฉพาะทางร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ อันนี้คุณแม่ขายมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
40 กว่าปีแล้วครับ
40 กว่าปีแล้วนะครับนี่40 กว่าปีแล้วนะครับ ดูเนื้อไก่ครับ มีป่นเครื่องใน
สอง
ต้มหนึ่งกรอบหนึ่งพี่ธรรมดาทีเดียว ซื้อของที่100 บาทห่อกันนะ ข้าว190รวมนะ190 บาทรวมน้ำหนึ่งห่อขายรวมหมด
ต้นหนึ่งกล่องหนึ่งครับ
ใช่
นี่เป็นเอาไก่กรอบนะครับ นี่ถ้าลูกค้าสั่งปนกันได้ไหมครับไก่กรอบกับข้าวมันไก่อ๋อนะครับก็มีไข่ไก่ต้มกับข้าวมันไก่กรอบสามารถปนกันได้นะ
ได้ครับ ได้
ลูกค้าสั่ง2อย่างในห่อเดียวกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่เป็น แฟนพันธุ์แท้ข้าวมันไก่นะต้องมานะร้านนี้เลยต้องมาเลยบอกเลย คุณจะได้เจอเนื้อไก่แบบอย่างเงี้ยดูดิครับ เนื้อไก่ชิ้นหนาๆแบบเนี้ย คือกัดแล้วแบบไม่เสียอารมณ์อะเนี่ยคุณต้องมาเลยอะบอกเลย กัดไปเจอเนื้อไก่อะเนี่ย แล้วคุณจะแบบ ไม่อยากจะพูดอะทำไมลูกค้าถึงเยอะขนาดนี้ก็ดูเอาเองนะครับ
โต๊ะสามเล็กหนึ่ง
นี่ครับ เดี๋ยวเรา
ใหญ่หนึ่งเล็กสามเล็กสอง
จะไปชิมกันนะเดี๋ยวผมจะสั่งแล้วก็ไป
แล้วของใหญ่สามเล็ก
บรรยายให้เพื่อนฟังว่าเนื้อไก่นี่นุ่มยังไงอร่อยยังไงนะครับดูได้เลยเพราะว่า
ไม่ใน
ผมบอกเลยว่ามันต้องเป็นคอข้าวมันไก่จริงเดี๋ยวรู้อะนะครับดูเนี่ย
วันนี้ใส่บ้านหมดเลย
อันนี้ไป
ใส่บาตร
ของใหญ่หนักใช่ ก็สามเล็กต้มสอง
ของพี่นี่ใช้เป็นไก่ตัวแล้วมาแล่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยไก่เป็นตัวนะครับมาแล่นะครับ
ใช่
ของเราใช้ไก่อะไรทำอ่ะพี่
ไก่ยักษ์ไก่ยักษ์มันเป็นไก่จัมโบ้อะครับ
ไก่จัมโบ้ตัวใหญ่นะครับนี่ครับจะเป็นไก่จัมโบ้ตัวใหญ่นะคือเราเห็นเนื้อเยอะๆอย่างเงี้ยคือเพราะว่าทางร้านจะคัดไก่นะครับคัดไก่มาให้เรานะครับ
ครับ
เราจะได้กินไก่ที่มีคุณภาพเลยนะครับบอกเลย
ห้าค่ะใส่ถุงแล้วกัน
นมไส้ห่อสองห่อนะ
ครับ
นี่ลูกค้านั่งทานที่ร้านแล้วก็สั่งกลับบ้านด้วยนี่
นี่ไงหมูสับของเรา
ร้านนี้บอกเลยว่า ซื้อฝากอิ่มทั้งบ้านนะครับ ให้เยอะมาก คุณดูเพื่อนดูห่อดิดูข้าวดิโอ้โหธรรมดาที่ไหนพี่ดูข้าวดิ เอาไก่มาเติมอีกแล้วดู โอ้โห นี่ครับดู โอ้โห โอ้ยจุกๆดู ที่นี่ใช้ไก่ประมาณกี่ตัวครับพี่
30 ตัว
30 ตัวจัมโบ้เนี่ยนะโอ้โห ไก่จัมโบ้30 ตัวเพื่อน เพื่อนดู ใช้ไก่จัมโบ้ประมาณ30 ตัว ไก่จัมโบ้นี่มันตัวประมาณสัก
4 โล 3 โลกว่า 4 โล
3-4 โล 3-4 โล โอ้โห3 โลกว่า4 โลเลยนะไปใช้30 ตัวพี่ดูดิ โอ้โหไม่อยากจะพูดนะบอกเลย สุดๆอ่ะ
ของเล็กต้มสอง
ผมยังไม่เคยเจอร้านข้าวมันไก่ร้านไหนที่ขายดีอย่างนี้นะได้ผมไปทำมานะ ตั้งแต่ผมทำ YouTube มาผมยังไม่เคยเจอร้านข้าวมันไก่ไหนที่ขายดีขนาดนี้นะครับยังไงไว้ถ้ามีโอกาส ร้านไหนที่ ขายดีพออย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปเยือนนะครับ นี่ ขอดูดิ เนื้อไก่กันแบบนี้เลยนะครับนี่ ตอนนี้ Peneak_Channel พามาไม่ผิดหวังอีกแล้วนะครับ ร้านดีร้านอร่อยร้านดังนะครับวันนี้บอกเลย แล้วดูเนื้อไก่เยอะ แล้วดูคิวครับ แทบไม่ยุบอ่ะ คือพอยุบก็มีคนมาต่อมีคนมาต่อตลอดนะครับคิวครับ แล้วก็จะมีนั่งทานในร้านด้วยนะครับนี่นั่งทานในร้านอีกนะครับ ก็จะ แน่นเลยครับ ที่นี่นะครับบอกเลยอีกอย่างคือถ้าเราน้ำซุปเราเติมได้ตลอดนะถ้าเพื่อนแบบน้ำซุปไม่พอเนี่ยสามารถเติมได้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำซุปสามารถเติมได้ตลอดเลยนะเพื่อนๆถ้าชอ
เติมได้ตลอด
บแบบว่าแบบอยากได้น้ำซุป ให้ชื่นใจเงี้ยสามารถเติมได้ตลอดนะครับ ทางร้านไม่ห่วงน้ำซุปเลยนะครับไม่สามารถตักได้เลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูน้ำซุปนะ
ต้มสามเล็ก
น้ำซุปเราจะต้มเตาถ่านนะครับนี่จะเป็นตุ๋นเตาถ่าน
ค่ะ ค่ะ
ดูน้ำซุปนะครับ
เป็นน้ำซุปค่ะ
นี่น้ำซุปใส่เลือดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ได้ข่าวน้ำซุปเติมไม่อั้นใช่ไหมครับคือถ้า
ไม่อั้นค่ะ
ลูกค้าชอบก็มาตักได้อีกเลยนะครับนี่
บอกพนักงานเดี๋ยวพนักงาน
ได้เดี๋ยวพนักงานจะตักให้เลยครับถ้าเราแบบน้ำซุปไม่พอนะสามารถแบบ ตักเติมได้เลยนะครับที่นี่ไม่มีห่วงน้ำซุปนะครับแล้วก็พริกอีกอย่างนะครับเนี่ยที่ผมเห็นร้านนี้คือพริกเป็นกำมังอ่ะ ใครชอบทานเผ็ดนะครับใส่ได้เลยไม่ยั้งนะครับ
ใช่
นี่ไปดูนะเดี๋ยวผมพาไปดู พริกอีกอย่างนะครับนี่ น้ำซุปร้อนๆกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับดูพริกนะครับ พริกร้านนี้ก็ไม่อั้นนะใครชอบทานเผ็ดเผ็ดขนาดไหนนะครับสามารถที่จะ เติมพริกได้เลยนะครับนี่ดูพริก โอ้ยจุกๆพริกเป็นกำมัง